ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์
อ่าวันนี้ก็จะเจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม
ให้กับ ผู้ ปกครองนะครับ
อาจารย์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็
นะครับ
เอานกเขาชวานะครับต่อนะครับวันนี้
มาบริหารส่วน
วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนอกนะครับผม
ปีนี้ก็ได้นำ
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยนะครับผมวันนี้
จาก
วันนี้ก็จะเอาข้าวชวาต่อนะครับผม
ก็คือวันเสาร์ที่
นี่ครับเจ้าหัวเสือครับผม นกนานแล้วครับผม
ก็จะมี
เลี้ยงตั้งแต่ลูกครับผม
ไปส่ง
ก็หลายปีแล้วครับผม
การบริหารส่วนตำบลทีเดียว
นานมากครับ
ก็ได้จัดให้กับ ใช้ไฟขบวนทีเดียว
ผมก็จะขึ้นทางนี้เลยครับผมข้างหลังผมนี้เลยครับผม เราะบ้านเนี่ยครับผม หลังจากนกเขาใหญ่ครับผมโอ้เหนียวเหนียวมากครับบ้านนอก ตอกกระโจมก็ไม่ลงครับผม
ได้รับทราบ
ก็ วันหลังนะครับผมเดี๋ยวจะ
การนะครับก็มี
รีวิว นกเขาใหญ่ที่บ้านให้ดูครับผม อ่ะวันนี้ผมก็ จะเอาเจ้าหัวเสือขึ้นแล้วนะครับผม
เขาจะพากัน
นี่ครับผม
ไปนะครับจึงแจ้งให้กับ เกษตรกรนะครับท่านใดที่
นี่ครับผมจะใส่ต้นสักนะครับผม นี่ รอบบ้านครับผม
โฉนด